ครับก็เป็นการเลื่อนของคณะทำงานเจรจาเนาะเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ที่บอกว่า 28 29 จะมีความชัดเจนขึ้นก็คือต้องเลื่อนออกไปก่อน แล้วก็ต้องให้ความไว้วางใจ เพราะว่าตอนนี้ทางคณะทำงานเจรจาก็ได้รับ feedback จากทั้งสสของแต่ละพรรคได้รับ feedback จากสังคมไปแล้ว ผมคิดว่าก็เดินหน้าให้พอได้เจรจากันนะครับ ก็คือตอนนี้การเจรจามันยังไม่สิ้นสุดเนาะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่มีการโหวตเนี่ยครับการเจรจาก็ยังมีต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็แต่ว่าเนื่องจากเงื่อนเวลามันบีบว่าต้องการความชัดเจนแล้วใช่ไหมครับแต่ถามว่ามันต้องตอบภายในวันนี้พรุ่งนี้ไหมก็ไม่ใช่ เราก็ต้องให้เวลากับคณะทำงานให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ แต่ฝั่งเราเราก็ไม่หยุดเตรียมการว่าถ้าเปิดสภาแล้วและเราได้รับเป็นประธานสภาภารกิจเราเป็นยังไงบ้าง เราก็ต้องเตรียมขานี้ไว้พร้อมด้วยครับ ก็เอางี้เนาะคือก่อนจะสร้างบ้านลงทุนกันนะเนาะก็ทะเลาะกันเรื่องพิมพ์เขียวให้เรียบร้อยก่อนนะถ้ายังปรับแบบแล้วยังไม่พอใจกันก็ยังไม่ต้องสร้างเนาะแต่สุดท้ายมันต้องมีวันสร้างก็คือวันที่เราเริ่มต้นรัฐพิธีนะครับ ก็แนวโน้มนะครับแล้วก็ เสียงโหวตที่ประชาชนมอบหมายให้เนี่ยครับยังไงสองพรรคนี้ก็ต้องหาทางที่จะตกลงกันให้ได้อยู่แล้วครับ